หมดยก5เนี่ยเราคิดว่าเราหน้าผ่านไหม
ครับก็ ผมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้แต่
พี่เลี้ยงบอกหน้าผ่านครับ
หน้าผ่านนะ
เราก็ได้เมาครับ
ได้เมาเลยเนาะ
ครับเมา
เราต่อยหมัดหรือศอกที่เขาเมาอ่ะ
ศอกครับทั้งศอกทั้งหมัดครับ
ทั้งศอกทั้งหมัด เราได้ยก5เราได้เยอะเราได้เยอะไหม
ได้เยอะ เสียดายอัดฉีดครับเป็นแสนครับ
โอ้โหฉีดเป็นแสนเลยเนาะ
ครับ
แล้วไฟนี้เราอยู่นานไปกี่เดือนเนี่ย
หยุดไป4 เดือนครับ
4 เดือนร่างกายคิดว่ากลับมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็90ครับแล้วซ้อมต่อเลย
ซ้อมต่อเลยเนาะมีโอกาสจะเจอเพชรอีกไหมครับ
ครับก็เจอครับร่างกายกลับมา
กลับมาแล้วนะฮะมีอะไรจะฝากบอกแฟนมวยหน่อยไหม
ฝาก แฟนมวยครับวันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
ไปได้ใหม่เนาะ
มาจะต่อ
จังหวะ
ไม่ได้ชกนาน
โอ้สี่ยกเรารู้ไหมเราเป็นต่อเขาเยอะมากเลยอ่ะ ยก5พลาด พูดอะไรกับแฟนคลับเราหน่อย
ก็ ขอโทษ แฟนมวย
ก็ยังกลับมา2ไฟยังชนะไม่ได้เนาะไปดาวใหม่เนาะ ร่างกายเรากลับมาดีเรียงหลังจากหยุดไปนานแล้ว
เริ่มหายใจได้แล้ว
เริ่มดีแล้วเนาะระบบหายใจ
มาลูกไม่ใจกันครับ
โอ้โหนี่อาชีพเราเยอะไหมไฟเนี้ย
เยอะ
ก็
มวย หน้าก้อนป้อยตัวไปหน้าก็บอกแล้วให้ระวังระวังเขาบ่มียังสิเอาแล้วเขาออกมาเขาต้องไล่ต่อยหมัดฟันศอกเขาอยู่แล้ว
ได้ครับได้แทน เพชรนะครับ ก็ ยกต่อเยอะแล้วนะครับ
สอบเชิง
หายใจ เดี๋ยวให้น้องมวยหายใจก่อนครับ
ไม่
เดี๋ยว
สัมภาษณ์
หายใจก่อนน้องมวยหายใจแป๊บเดียว มันเหนื่อยมันเมื่อกี้มันโดนนิดหน่อย
พี่เบี้ยวก่อนสัมภาษณ์พี่เบี้ยวก่อนนะ
พี่เบี้ยวมองเป็นไงครับเกมวันนี้
พี่เบี้ยวก่อน
ก็มองก็ดีนะครับเพราะว่าที่นี่เราแบบว่าเราพลาดไปหน่อยนึงเราจังหวะไปลื่นพอดีลื่นแล้วโดนศอกด้วยเหมือนแบบว่าโดนเขาอะนะแต่ว่ากรรมการก็ดีแล้วเราได้เยอะ4 ยกก็21แล้ว25 1นะแต่ว่ามวยอะไรมวยต่อยทีเดียวจะชนะก็เลยมันไม่ได้ต้องต่อยสนุกกว่านี้มุมแดงฝากบอกมุมแดงหน่อย ต่อยมวยไม่ใช่เขาจ้างมันต่อยไม่ใช่มันได้ทีเดียวจะมาเต้นยักยักยักไม่ได้มันต้องเอาให้กันได้เต็มที่หน่อย
เจอกันใหม่ไหมพี่เจอกันใหม่ไหม
เหมือนลูกขาวหวานนะ เหมือนลูกขาวหวานเจอได้122นะก็คืนมาเลยเดิมพันด้วย ค่าละ2 ล้านเลย
โอ้พี่ให้2 ล้าน
เรื่องจริง
โอ้พี่เบี้ยวให้2 ล้านเลย
เสียบุญธรรมสุชาบอกว่า122คืน2 ล้านบอกเลย
เออ
เสียบุญธรรมสุชาบอกเลย
เดี๋ยวข่าวให้ล้าน
ฝากไว้โทรบอกแล้วเมื่อกี้เนี่ย ฝั่งละ2 ล้านเลยถ้ากลางคืนนะ122นะมาเลยฝั่งละ เขาบอกว่าฝั่งละ2 ล้านเลยเอาให้สนุกเลยเขาบอก
สีสัน
ครับเสียบุญธรรมบอกว่ามวยนี้ไม่น่าจะชนะ
แบบนี้เราจะได้เห็นคู่มวยเดิมพันล้างบางอีกหนึ่งคู่นะครับ
เรามีเสมอก็ชนะ
พี่เบี้ยวพอหมดยกห้าแล้วนี่มั่นใจไหมตอนนั้น
เชื่อว่าฝั่งรณชัยน่าจะมีอย่างนะเดิมพัน
ก็ ถามว่าหมดสี่ยกมั่นใจ100%นะแต่ว่าพอยกห้ามันไปโดนจังหวะมันลื่นด้วยเด็กมันลื่นแล้วมันโดนด้วยเนี่ยเราก็เดี๋ยวกรรมการมองเห็นเหมือนแบบว่าเหมือนโดนระสุดอะไรเงี้ย
ใหญ่ทั้ง เรียบอกว่า 122 นะครับ
เสียไปได้แต่ว่าการก็ออกดีนะเพราะว่าสี่ยกเราได้เยอะยกห้าแล้วก็มาเสียจากแต้มหนึ่งสี่ยกเราได้แต้มหนึ่งอะไรเงี้ย
2 ล้านนะครับแต่ต่อยกลางคืนนะ นานาทัศนะนะครับ
ออกดีนะไม่เป็นไรแต่เราไม่มีแพ้ถ้าแพ้วันนี้นะ
หลายคนก็มองว่าหน้าผ่านไม่น่าผ่านก็ว่ากันไป
ผมว่าผิด
ครับเห็นบอกว่าอยากจะชกกันใหม่เป็นไงบ้าง
ครับ ได้เสียบุญธรรมบอกเสียบุญธรรมสุชาบอกมาใหม่เลย122กลางคืนนะ
ทำให้ ภาพด้วยนะครับ
122คืน
ค่าแล้วกี่ล้านก็บอกมา
เลยขั้นต่ำเท่าไหร่ขั้นต่ำเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าบอกมาเลยว่าเท่าไหร่เขาบอกมาเลย
ครับ
อาจจะเป็น10 ล้านก็ได้เขาบอก ถ้า122นะ
122
นักมวยก็เซ็งนะครับไม่ได้พูดอะไรเยอะ
ครับผม
เซ็งอ่ะ
มาเลยเสียบุญธรรมสุชาโทรกิ้งมาเลย
เจ้าของว่าระวังเองแหละ
ได้
ได้เลยเดี๋ยวพันเท่าไหร่บอกมาเลย
เยอะว่ะเยอะ
122นะ
มันเป็นระวังนะ
โอเคครับ